ขออภัยคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้สัญญาณมีปัญหาเล็กน้อยครับตอนนี้กลับมากันอีกครั้งนะครับสำหรับบริเวณบรรยากาศที่ใกล้ๆกับร้านคั่วไก่ที่เกิดเหตุมีเขาบอกว่ามีเป็นคล้ายๆกับ วัตถุคล้ายกับแก๊สน้ำตาที่กระเด็นเข้าไปบริเวณใกล้ๆกับภายในร้านทำให้ เจ้าของร้านค่อนข้างที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
มีนั่งกินข้าวอยู่
แก๊สน้ำตานั้นม็อบอยู่อีกฝั่งหนึ่งแต่มีการใช้แก๊สน้ำตาในฝั่ง
ก็สำหรับบริเวณคุณผู้ชมตรงนี้นะครับที่บอกว่าเป็นวัตถุคล้ายๆกับแก๊สนะครับ
ซี เอส Smoke ใช่เลยฮะ ซี เอส Smoke
เขาบอกเขาบอกเขาไม่ได้ปาดูน้องผมถ่ายรูปทัน
เขาบอกเขาไม่ได้ปา
นี่ดู story
ตั้งตรงๆเลยตั้งตรง
ไหนขอดูหน่อยครับ
มันมีควันออกมา
คุณผู้ชมอันนี้เป็นวิดีโอในข้อ
เมื่อกี้เขาไม่ได้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้เหรอ
แก๊สน้ำตาป่ะใช่แก๊สน้ำตา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ใช้ แต่เมื่อกี้มันก็เป็น ยุทธภัณฑ์แล้วนะเท่าที่ดูคือกระป๋องแก๊สมันเป็นซี
น่าไปถ่ายของในร้านพี่
เอส Smoke
คุณผู้ชมไล่เรียงคุณผู้ชมอีกครั้งเมื่อสักครู่ไลฟ์หลุดไปนะครับก็ผมรายงานอยู่ที่ร้านเพลงคั่วไก่เมื่อสักครู่หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับก็
ไม่มันเละมันเละ
ไม่พี่ตอนแรกกระจายตอนแรกกระจาย
ก็เป็นในส่วนของพ่อค้าแม่ค้านะครับที่บอกว่าได้รับผลกระทบจากแก๊สน้ำตาเมื่อสักครู่นี้ที่มีการ มีการขว้างมาบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นการเปิดเป็นบ้านด้านในให้กับได้เห็นความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากพรุ่งนี้ก็เป็นวันตรุษจีนนะคุณผู้ชมซึ่งบอกว่าเมื่อสักครู่ที่เกิดเหตุก็ค่อนข้างจะขายดีอยู่ หลังจากนั้นก็มีลูกค้าค่อนข้างจะตกใจนะครับ
ต้องแจ้งความพี่ ต้องแจ้งความ อืม เพราะว่า ต้องแจ้งความไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะได้ความเป็นธรรมยังไงอะพี่ตอนนี้
อืม
ผมไม่รู้ว่าผมจะได้จะได้รับผิดชอบยังไงเหมือนกัน
เราจะต้องไปแจ้งความที่สน.
อย่างแรกผมก็ต้องแจ้งความก่อนครับ
ปทุมวัน
อืม
เพื่อตัวผมเองอะ เพราะอย่างมันก็มีความเสียหายถึงมันจะไม่มากแต่มันก็เสียหายอะครับพี่ ครับผม
แล้วเราจะจะแจ้งไปถึงว่าเอ่ออย่างวันนี้เราจะมาค้าขายได้ใช่ไหมแต่สุดท้ายเราก็ทำมาค้าขายไม่ได้อีก
มัน ใช่ครับตอนแรกอะตอนช่วงเย็นลูกค้ามันเยอะแยะเลยพี่ถามชาวบ้านอะเยอะแยะเลยแต่พอมีแก๊สน้ำตาลงมาพอมีปะทะปุ๊บลูกค้านี่แตกตื่นทุกอย่างเละเทะไปหมดเลยครับพี่
อืม
ครับผม
ก็ต้องหาคนรับผิดชอบเนาะ
ใช่ครับก็ขอแบบความเป็นธรรมให้ผมด้วยใช่ครับ
อืม อ่ะ เรื่องนี้ก็ไม่ควรจะปล่อยปละละเลยกันนะ
มันก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ ชาวบ้านเขาไม่รู้เกี่ยวกันเลยยายเขาอายุหกเจ็ดสิบแล้วเขาก็ต้องมาหนีตายอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้คุณยายอยู่ที่ไหนอะครับ
คุณยายเขานั่งอยู่ตรงนี้ครับพี่เขาขายพวงมาลัยอยู่
คุณยายเสื้อสีแดงนี่เหรอครับ
ใช่ครับเขาวิ่งกันหมดเลย
อ๋อ
ยายอยู่ตาที่นั่งฝั่งนู้นเขาก็วิ่งหนีกันหมดเลยครับ
อืมโอ
นี่
วิ่งกันหมด
เคขอบคุณ
นะคะ
ทุกร้านทั้งร้าน
ครับ
ก็คือด้านหน้าของร้าน
นู้นด้วยร้านนี้ละหมดทุกร้าน
คุณผู้ชมตรงนี้คือคุณยายที่บอกว่าเอ่อได้รับ
คั่วไก่นะคะ
บ้านเลย
ผลกระทบจากเมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่เนี่ยตอนเกิดเหตุเก็บไปแล้วตอนนี้เอาออกมาตั้งใหม่
ร้านขนมเทียนด้วยตรงนู้นด้วย
อันนี้เป็นร้านขายพวงมาลัยนะคุณผู้ชมเมื่อเกิดเหตุเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณยายคุยด้วยนิดนึงได้ไหมครับ
คุณยายพูดไม่เป็นเนี่ยแหละที่พูดไปเมื่อกี้น่ะหมดหมดทุกร้าน
อ๋อ
คุณยายเจ็บมากไหมคะเมื่อสักครู่
แสบตา
แสบตาอ๋อแต่ว่าไม่ได้ล้มไม่ได้อะไรเจ็บมาก
อีกคนนึงก็ขาไม่ดีต้องวิ่งหนีขึ้นบ้าน
ตอนนี้หาย
นี่ก็ขาไม่ดี
ตอนนี้หายแสบตาหรือยังคะ เมื่อสักครู่ลูกค้าเยอะไหมคะตอนเกิดเหตุ
อะไรกันก็ไม่รู้หนีกันเราก็
คือเรารู้ตัวจากการแสบตาหรือว่าได้ยินเสียงคะ
เสียงก็แสบตาก่อนกันแล้วก็หลับตาก็เลยน้ำหาน้ำมาล้าง เราก็ไม่รู้อะไรกันเขาอะไรกันเราขายของอยู่ไงเขามีการจ่ายไง
ค่ะ
เราก็เลยรีบเก็บ เนี่ยมาตั้งใหม่
อืม
จะไปแจ้งความกับร้านก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ด้วยไหมคะว่าเราก็เสียหาย ไม่เป็นไร
ไม่รู้เลยฉันก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร
ค่ะ
ทำหน้าที่ของฉันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ร้านนี้ก็ด้วยนะร้านนี้เนี่ย
ค่ะ แต่พี่เขาไม่ได้เอาออกมาตั้งแล้วเก็บไปเลย
ต้องแลกอะไรของคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะนี่ก็คือผู้ค้าในย่านนี้
อันนี้คือคุณยายที่ขายพวงมาลัยอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ ก็บอกว่าหลังจากที่มีวัตถุคล้ายกับเป็นแก๊สน้ำตากระจายบริเวณนี้ก็คุณยายก็ค่อนข้างจะตกใจแล้วก็แสบตาคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเจ้าของร้านก็อันนี้คุณผู้ชมร้านที่เกิดเหตุคือร้านนี้นะครับร้านเพลงคั่วไก่นะครับ เกาเหลา เลือดเครื่องในหมูนะครับคุณผู้ชม
ไลฟ์สดนะคะ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุก็
การปะทะกัน
มีพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ ตระหนกตกใจนะคุณยายก็แสบตานะครับ ซึ่งเบื้องต้นก็น่าจะมีการนำวัตถุดังกล่าวไปแจ้งความที่สน.ปทุมวันนะครับ
อ่ะ
พี่นี่จะไปสน.ปทุมวันป่ะครับจะไปแจ้งความไหมหรือว่ายังไง
ฮะ เราไปน่าจะไปแจ้งนะเจ๊เราไปแจ้งดีกว่าเจ๊เรื่องแบบนี้มันมันเป็นเรื่องที่ว่า
อืม
เราไม่รู้เรื่องอ่ะตัวเองเข้าใจไหม
อืม
สมมุติอ่าเขามีการมีอะไรกันประชาชนก็เดินออกไปดูแล้วตรงนี้อยู่ดีปาเข้ามาตรงเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้เจอสองลูกเด็กเจอแล้วเขาแน่นหน้าอกด้วยเนี่ยเพิ่งได้คุยกับเขาเนี่ยเขาแน่นหน้าอกเราแสบจมูกแม่เราแน่นหน้าอกน้ำตาไหลหมดเขาเขาไม่เขาไม่รู้จักไงคืออะไรมีแต่เราวิ่งมาบอกพวกเจ๊เพราะเราเห็นเป็นควันแล้วเราเราก็เป็นควันแล้วก็นึกมันจะตุ้มเมื่อไหร่ไม่ไม่ตุ้มแล้วก็วิ่งมาบอกเขาเจ๊เก็บข้าวของนะวิ่งมาบอกเขาเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ อืม อืม
วิ่งวิ่งวิ่งบอกคนตรงนี้หมดเลยเราวิ่งบอกเขาหมดเลยแต่กลับกลายเป็นว่าเป็นแก๊สน้ำตาคือแสบแสบหมดเลย
ครับ อืมรู้สึกแสบเลยใช่ไหมพี่
แสบพี่แสบแน่นหน้าอก
อืม
หายใจไม่
ครับ
ตาไหลเลยค่ะ
เออ
ใช่ครับ
อืม
มันไม่มันไม่ได้ใช้กับใครก็ได้อ่ะมัน
ต้องเอาน้ำเปล่าล้าง
ครับ
ไม่ใช่อ่ะเราถ้าเรามีปืนมีอาวุธไปต่อสู้กับเขาไปยืนด่าเขาว่าไป
ครับ
แต่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
ก็เดินมามองแล้วก็เดินกลับมาอ่ะไปแล้วมาดูลูกอ่ะลูกนอนอยู่เพื่อนต้องวิ่งเอาลูกไปนอนอยู่บ้านเช่าใครก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยค่อยไปดูลูก
อื ม ซึ่งลูกค้าก็กระจายเลย
กระจาย
ใช่
โอ้โห
เลยค่ะลูกค้านั่งกินอยู่เลย
ครับ
ใช่
ค่ะในร้านคั่วไก่เนี่ยค่ะ
อืมพรุ่งนี้ตรุษจีนด้วยนะพี่เนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
วันนี้หนูก็เพิ่งดูช่องพี่นะคะ
ใช่
ครับ
พี่ขึ้นไปบนในนี่ใช่ป่ะดูอยู่ดูอยู่ค่ะพี่ค่ะ
อืม ครับ มองยังไงบ้างกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
อ่า
ไม่
ใกล้บ้าน
เจ๊
โอเค
เราเลย
ไม่โอเคเลยค่ะไม่ดี
เลยครับไม่โอเคเลยครับ
ครับ
เลยค่ะพี่ถ้าทำแบบนี้อะค่ะพี่
ไม่โอเคเลย
อืมครับเดี๋ยวจะรวมตัวกันไปหรือว่ายังไงครับพี่
อืม เดี๋ยวไปแน่นอนเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวเก็บไอ้นี่ไป
ไปแน่นอนครับพี่ไปแน่นอน
ก็คือจะไปคืนนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปเลยเนาะ
ไปแน่นอนครับ
อืม
ไปพี่เพราะว่าเสียหายอ่ะคนกำลังค้าขายดีแล้วก็วันนี้วันศาสตร์จีนแม่หนูก็ขายดีหนูว่า
ใช่ ใช่ครับ
ใช่
ดีใจเมื่อกี้กำลังค้าขายกันดี
ใช่
ครับ
ตัว
ไม่ได้คิดเลย
แต่เราก็ยืนยันเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับการชุมนุม
ไม่ไม่ค่ะ
แน่นอนครับ
อะไรเลย
ไม่ค่ะหนู
ฟัง
ครับ
ค้าขายอยู่ตลอดค่ะทุกวันค่ะ
ผมไม่มีการเกี่ยวอะไร ใช่ครับ
อืม
ใช่
โอเค
ค่ะพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวผมขอเบอร์ไว้นิดหนึ่งได้ไหมครับพี่ เดี๋ยวพิมพ์ให้ผม
นี่ไงช่องพี่เมื่อกี้อ่ะเด้งเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
ข้างในเสียข้างในเสียหายไหมครับพี่
น้องต่อให้เบอร์เขาไปเลย
ข้างในข้างในไม่มีพี่ตอนแรกมีแต่หน้าบ้านนะพี่หน้าบ้านแบบลูกค้าโดดทิ้งหมดเลย
ไม่มีใช่ไหมอ๋อ ครับ
ตอนแรกเขาให้ปิดประตูเนอะเขากำลังกินเขา
ใช่ตอนแรก
อืม
ตกใจอ่ะ
ปิดประตูมาปุ๊บให้ลูกค้ามาหลบข้างใน
อืมครับเดี๋ยวรบกวนพิมพ์ให้ผมนิดหนึ่งผมชื่อขอชื่อด้วยนะครับ
ได้
เมื่อกี้ตำที่ที่บอกให้ตำรวจมาคุยนี่เขาคุยยังไงบ้างพี่
ตัวเองเมื่อกี้นะจะพูดเลยว่าเขาเดินมาถึงนี่ปุ๊บ
เขา ปัดหมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้เหมือนแบบว่าผู้ชุมเอ่อผู้เสียหายน้องต่อร้านพวกไก่เขาก็ยืนตรงนี้พอดีแล้วก็เหมือนคนพูดหลายๆคนเหมือนรำคาญประชาชนเว้ยเดินไปเฉยเลย
อืม ครับ อืม
เราแค่ต้องการให้มาขอโทษพูดกับยายหน่อยพูดกับแม่เราหน่อยว่าเออเขาเจ็บนะเขาล้มเขาไม่รู้เรื่องเขาแน่นหน้าอกเขาหายใจไม่ออกตะกร้าเงินทิ้งหมดเลยเมื่อกี้เราต้องให้แม่ให้เด็กวิ่งมาเอาตะกร้าเงินวิ่งไปต้องการแค่ว่าเออคุณยายเป็นไงบ้างแต่พอทีนี้เขาเห็นรถตู้สองคันเขาบอกว่าให้ให้แม่ฉันนะไปไปทำบาดแผลตรงนี้
อืม อืม
ซึ่งรถตู้เพิ่งมาเมื่อตะกี้
ครับ
ใช่ไหมไม่ได้เกี่ยวเลยแล้วอะไรมามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่
อ๋อคือหลังๆที่เกิดเหตุมีรถตู้เข้ามาช่วยปฐมพยาบาลด้วยเป็นเป็นเป็นรถของที่ไหนอะครับพอทราบ
ใช่มีมีเข้ามา รถของผู้น่าจะเป็น
ผมไม่ได้อ่านแต่ว่ามีมาสองคันนะครับพี่ผมไม่ได้ไปดู
เออแต่น่าไม่ใช่ของของเขาอ่ะไม่น่าใช่ของไอ้พวกไอ้
อ๋อ ก็มาปฐมพยาบาลเบื้องต้นใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะพี่ใช่ใช่
เรามองว่าเป็นฝีมือของใครที่สันนิษฐานว่าตอนนี้
มันก็พูดยากอะพี่ถ้าถ้าโดยรวมผมคิดว่าต้องจะเป็นอันนี้อยู่แล้วแหละฝั่งนู้นอยู่แล้วแหละพี่
อืม
ครับเพราะประชาชนคงคงไม่ทำมันเองหรอกพูด
ครับ
เออใครมามีกระป๋องแก๊สน้ำตาซึ่งมันเป็นไปไม่ได้
จริงๆเลย ใช่ ใช่ประชาชนไม่มีทางเป็นไปได้เลยพี่
ครับ
แล้วเมื่อกี้เหมือนเขายอมรับด้วยนะเขายอมรับนะแต่เหมือนจะเข้ามาขอโทษแต่แบบว่า
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนจนเราต้องดึงเข้ามามามานี่พอมาถึงตรงนี้แล้วถอยหลังกลับไปเฉยเลย
อื ม
คำขอโทษไม่มีสัก
ครับ
แต่เมื่อกี้เขาให้มีคนมากระซิบแล้วนะเขาให้คนมากระซิบบอกว่า
คำอะพี่
เดี๋ยวเขาจะมาวันอื่น
อืม
เมื่อกี้มาให้มากระซิบว่าจะมาวันอื่นก็รอดูก็แล้วกันว่าจะมาวันอื่น
อื ม
แม่เดินเนี่ยเขาเจ็บขาเขาไม่รู้เรื่อง
ไหนคุณแม่คนไหนอ๋อคุณยายใช่ไหมครับอืม
นี่แม่
ขอคุยนิดนึงคุยได้
ปกติขี้อายมาก
<laughs> คุณยายเป็นไงบ้างอาการตอนนี้
นี่แม่ เป็นไงบ้าง
เมื่อกี้ตอนเกิดเหตุตกใจไหมครับ
ตกใจ ก็อยู่ๆขายของ
ตอนนี้ตาแดงๆเลยคุณตาเป็นไงบ้างยังแสบตาอยู่ไหมตอนนี้ยังแสบตาอยู่ไหมครับ
ค่อยชั่วแล้ว ก็ไม่ค่อยแสบแล้วค่อยชั่วแล้วล้างอยู่นี่ใช่
ไม่ค่อยแสบแล้วใช่ไหมครับ อืมตกใจอยู่เหมือนกันเมื่อกี้ที่เกิด
ค่อย ก็อยู่ๆไอ้นั่นกันเนี่ยนะเขาขายของอยู่นี่เขาเก็บร้านใหญ่เลย
ครับ อื
ต่างคนต่าง
ม
เราจะไปแจ้งความแล้ว
ชุลมุนหนีกัน
ครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องไปแจ้งความเนาะ
ซึ่งซึ่งอันนี้เดี๋ยวก็จะไปไปเลยใช่ไหมครับ
นั่นเขาไปแล้ว
โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปด้วยครับ
อืม อ่าโอเค เดี๋ยวไปแจ้งความ
คุณผู้ชมเดี๋ยวสักครู่นะครับตอนนี้ทางคุณพี่เขาจะไป
แม่เราต้องไป
ดำเนินการแจ้งความเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวติดตามไปดู
มันทำอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้ ต่อไปปะเนี่ย ไปแจ้งความไงเออไปดิ ไปเลยอ่ะไอไอกระบอกสองคันเมื่อกี้ อ่า
คุณผู้ชมนี้นะครับก็เป็นพี่เดี๋ยวบอกว่าจะไปแจ้งความที่
ไอกระบอกสองนั้นอยู่ไหน
สน.ปทุมวันนะครับ
ตอนนี้เขาชุมนุมข้างหน้าไม่มีแล้วใช่ไหมโอเค โอเค
คุณผู้ชมเดี๋ยวคุณพี่เขาก็จะเอาคุณแม่ไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะเอาคุณแม่ไป แจ้งความก็พูดถึงรายละเอียดเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่ามีวัตถุที่คล้ายกับแก๊สน้ำตาเนี่ยขว้างปาเข้ามาบริเวณนี้ทำให้ผู้ค้าบริเวณนี้ร้านนี้ชื่อร้านเพ้งคั่วไก่คุณผู้ชมซึ่งก็ จากคำที่ทางพี่เขาให้ข้อมูลมาเมื่อสักครู่บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุก็มีกลุ่มควันนะครับก็พวยพุ่งมาแล้วก็ทำให้คนในร้านก็ค่อนข้างจะแตกตื่นตัวแสบแล้วก็แสบตานะครับ
เนี่ยน้องๆพวกนี้เนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเนี่ยจะไปสัมภาษณ์เขาล่ะ
อืมครับ
ว่าเขานั่งชุมนุมเขาเนี่ยนั่งวัยรุ่นนั่งคุยกันพอมันเห็นในพวกเนี้ยมันก็
อืม
ทำวิ่งจะจู่อะไรนะจู่โจมเข้ามาแล้วเด็กพวกนี้ก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่นะมึงอย่างงี้
อืม ครับ
มันถึงล่นออกไปแต่ว่าปาหาอะไรมาไม่รู้จ้ะคือกูไม่แน่ใจแต่ว่ากูปามาอ่าประมาณเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องเด็กพวกนี้นั่งกันอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม นี่พี่จะไปยังไงครับเดินเดินไปหรือว่า
เออ จะไปเดี๋ยวจะไปนั่งมอไซค์ไปเดี๋ยวมีมอไซค์พี่ไปเจอที่นู่นก็ได้
เดินนั่งมอเตอร์ไซค์ไปใช่ไหม โอเคได้ครับ
อ่า
งั้นเดี๋ยวยังไงผมไปรอที่นู่นโอเคได้เลย
ไปรอที่นู่นเลย
ไล่เรียงบรรยากาศให้คุณผู้ชมกันอีกรอบนะครับกลับมาเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่มีการ เอ่อเข้ามาของเจ้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนบริเวณนี้นะครับก็ มีวัตถุคล้ายกับแก๊สน้ำตาเนี่ยปาเข้ามาบริเวณ ดงหญ้าที่คุณผู้ชมเห็นข้างๆนี้นะครับแล้วก็มี ผู้ที่ค้าขายอยู่บริเวณนี้เมื่อสักครู่ที่ผมไปสัมภาษณ์ก็เป็นเจ้าของร้านคั่วไก่นะครับ แล้วก็เป็นขายพวกเกาเหลาเลือดหมูบอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยมีกลุ่มควันโพยพุ่งเข้าไปภายในร้านทำให้เจ้าของร้านรวมทั้งลูกค้าในร้านค่อนข้างตกใจเหมือนกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ทุกคนก็มีอาการแสบตามตัวแล้วก็แสบตาครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ทุกคนได้กระจัดกระจายกันแยกย้ายไปเนื่องจากจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างจะค้าขายดีเหมือนกันคุณผู้ชมเนื่องจากช่วงนี้ก็เป็นพรุ่งนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับก็ร้าน ที่ขายของก็ค่อนข้างจะวันนี้คึกคักอยู่ทำให้ ในร้านเนี่ยค่อนข้างจะตกใจแล้วก็มีคุณยายท่านหนึ่งได้รับบาดเจ็บด้วยก็มีอาการแสบตา แล้วก็แสบตามเนื้อตัวนะครับซึ่งเป็นคุณยาย ในวัยประมาณ เกือบจะแปดสิบปีแล้วนะครับก็เป็นแม่ของเจ้าของร้านคั่วไก่นะครับ หลังจากนั้นเมื่อสักครู่นี้ก็ได้มีการมาขอให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไปขอโทษนะครับแต่เบื้องต้นเมื่อสักครู่มีเจ้าหน้าที่ไปพูดคุยกับทางพี่เจ้าของร้านคั่วไก่แต่ยังไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนว่าจะดำเนินการต่อไปอย่างไรซึ่งทางเจ้าของร้านคั่วไก่ก็บอกว่าเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะมีการนั่งรถมาแจ้งความที่สน.ปทุมวันนะครับก็พบวัตถุคล้ายกับกล่องคล้ายกับ ชนวนของแก๊สน้ำตาก็เดี๋ยวอาจจะนำมาเป็นหลักฐานในการแจ้งความต่อไปด้วยนะครับ สำหรับบรรยากาศตอนนี้คุณผู้ชมที่สน.ปทุมวันก็ยุติกิจกรรมไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อสักครู่นี้ ซึ่งตอนนี้บรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะกลับสู่สภาวะปกติแล้วเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปสำรวจด้านหน้านิดนึงนะผมมาติดตามบรรยากาศตรงนี้ก็ หาก บรรยากาศด้านหน้าคุณฐปณีติดตามอยู่นะครับเดี๋ยวลองไปดูว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะยุติแล้วนะคุณผู้ชมด้านหน้าเดี๋ยวไปดูกันอีกนิดนึงนะครับพอดีผมห่างจากจุดนี้ไปสักพักนึงเมื่อสักครู่นี้หลังจากเกิดเหตุด้านในนะครับ ก็ตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นได้นะครับว่าบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะ มวลชนเริ่มแยกย้ายกันไปหมดแล้วนะครับมีแค่บางส่วนเท่านั้นที่คงปักหลักอยู่ด้านหน้ารวมทั้งสื่อมวลชนด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าบรรยากาศค่อนข้างจะกลับสู่สภาวะปกติแล้วคุณผู้ชมตอนนี้มีเพียงผู้สื่อข่าวนะครับหลักๆที่ยังคงรอติดตามอยู่เมื่อสักครู่นี้ทางเจ้าของร้านบอกจะมาแจ้งความนะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะยังไงนะครับ นี่สสเบญจาจากพรรคก้าวไกลนะครับก็มา ร่วมติดตามในวันนี้ด้วยสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ซึ่งตอนนี้นะครับด้านหน้าก็กลับสู่ ทุกคนค่อยๆทยอยกันเดินทางกลับนะครับคุณผู้ชม ผมคาดว่าเดี๋ยวน่าจะมีการเดินทางมาของตัวแทน ด้านหลังนะครับ ที่เจ้าของร้านคั่วไก่ที่ได้เอ่อ ได้รับอุบัติเหตุจากแก๊สน้ำตาเมื่อสักครู่นี้นะครับ
สามสองหนึ่งไป ไป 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 ไปแยกย้ายกันกลับเถอะ
ก็ทุกคนแยกย้ายกันกลับนะคุณผู้ชมตอนนี้หลักๆแล้วจะมีเอ่อเป็นผู้สื่อข่าวนะที่คุณผู้ชมที่ยังปักหลักอยู่บริเวณนี้นะครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้
ไปดูบรรยากาศในสถานีตำรวจปทุมวันกันบ้าง
ซึ่งด้านหน้าสถานีตำรวจคุณผู้ชมเห็นว่าที่ป้ายนะครับก็มีการแปะข้อความต่างๆไว้ที่ป้ายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ไม่จ้ะขอคุยด้วยนิดหนึ่งนะครับ ได้ครับขออนุญาตนะครับ ผมขอใช้กล้องหน้าพอดีไม่มีปัญหา
โอเค
ครับครับเมื่อสักครู่กับการมาติดตามเกี่ยวกับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศหลังจากที่ได้มาถึง
เออก็จริงๆมาถึงตอนนี้เนี่ยเออก็มีการยุติการชุมนุมแล้วนะคะซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็เอ่อตอนที่วนรถอยู่บริเวณโดยรอบเนี่ยเห็นมีผู้ชุมนุมอยู่บริเวณนี้เยอะมากก็อาจจะต้องมาอ่าอาจจะแบบเป็นในเรื่องของการที่จะมากดดันนะคะในเรื่องของการที่จะให้ปล่อยเพื่อนๆของเขาที่ถูกจับถูกอุ้มมาโดยเอ่อเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพของประชาชนอย่างร้ายแรงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเองหรือนักศึกษาเยาวชนต่างๆเนี่ยมาร่วมกันกดดันที่นี่ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดความคาดหมายนักค่ะ
ครับ ครับ ครับเห็นเมื่อสักครู่ผมไปด้านหลังบอกว่ามีประชาชนเป็นบ้านเรือนเขาก็โดนแก๊สน้ำตาด้วยแล้วก็ลูกค้าในร้านก็ได้รับผลกระทบอันนี้มองยังไงบ้างกับกรณีที่เกิดขึ้นครับพี่
จริงๆแล้วนะคะอย่างที่บอกว่าด้วยความที่ตอนที่เรามาถึงเนี่ยเราเห็นว่าผู้ชุมนุมเนี่ยนะคะมีการชุมนุมอย่างสันติแล้วก็การถึงแม้จะมีการใช้เสียงนะคะแล้วก็เป็นการชุมพูดคุยกันหรือว่าตะโกนให้ปล่อยเพื่อนใช่ไหมคะอันนั้นคือช่วงที่มาถึงแล้วเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นในเรื่องของการกระทำความรุนแรงเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยกระทำเกินการอันเกินกว่าเหตุหรือไม่นะคะเพราะว่าก็เห็นว่ามีการปาแก๊สน้ำตาด้วยอะไรแบบนี้ซึ่งอันนี้เนี่ย
อืม
ก็มีความน่าจะเชื่อและมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากทางเจ้าหน้าที่รัฐอันนี้ก็คือว่าตั้งข้อสังเกตก่อนนะคะว่าอาจจะเป็นแบบนั้นแล้วพอมันทำพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยมันส่งผลกระทบไปถึงชาวบ้านบริเวณใกล้เคียงที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้ด้วยนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบให้กับผู้ร่วมชุมนุมที่อย่างที่บอกว่าเป็นการชุมนุมโดยปราศจากอาวุธแล้วก็มากันโดยสันติด้วยนะคะแล้วก็เหมือนมาร่วมเรียกร้องเรื่องสิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยดูว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่มันเกินกว่าเหตุไปสักนิดนึงค่ะ
อืม ครับ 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 หลังจากนี้มิติการเคลื่อนไหวของกลุ่มเยาวชน วันนี้ถือว่าคนมาร่วมเยอะพอสมควร ทิศทางต่อไปในส่วนของพี่เบญจาที่ทำงานเกี่ยวกับการเมืองมองยังไงบ้างกับการเคลื่อนไหวหลังจากนี้นะครับ
คือท่าทีทางการเมืองของเราเนี่ยงานในสภาเนี่ยนะคะเราก็เต็มที่กันอยู่แล้วโดยปกติเนี่ยเราก็จะคอยมีทีมงานที่คอยมอนิเตอร์เรื่องม็อบอยู่แล้วแล้วก็มอนิเตอร์ผู้ชุมนุมในเรื่องของการที่จะยืนหยัดปกป้องเขาในเรื่องของการที่จะปกป้องเสรีภาพให้กับพวกเขาว่าสิทธิเสรีภาพที่มีอยู่ตามรัฐธรรมนูญแล้วก็การแสดงออกของพวกเขาเนี่ยสามารถที่จะทำได้นะคะอันนี้คืองานที่เราก็ปกป้องแล้วก็ยืนหยัดในเรื่องนี้ตลอดเสมอมาต้องบอกแบบนี้นะคะทีนี้ในส่วนงานในสภาเนี่ยตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีประเด็นเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในอาทิตย์ถัดไปเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะไปโฟกัสเรื่องนั้นแต่ก็จะมีทีมทำเรื่องนั้นอยู่แล้วนะคะเราก็จะแบ่งแบ่งทีมกันในเรื่องนี้ที่จะคอยมอนิเตอร์ผู้ชุมนุมด้วยนะคะเพื่อที่จะ
อืม ครับ
คอยติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็ความเป็นไปนอกสภาด้วยก็คือไม่ได้ทิ้งทั้งงานในสภาและงานนอกสภาค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้พรรคก้าวไกลก็ออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการไปร่วมเป็นตัวแทนในการ เอ่อ ประกันตัวหลายๆ ตัวแทนที่ถูกควบคุมตัวไป อันนี้
ค่ะ
ประชาชนทั่วไปอาจจะมอง เอ่อ ทางพรรคเป็นเกี่ยวข้องอะไรกับทางกลุ่มชุมนุมหรือเปล่า อันนี้พี่ประจามองยังไงบ้าง
คือถ้าเป็นเรื่องนี้เนี่ยเราก็สามารถพูดได้นะคะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของผู้ชุมนุมเองหรือว่าจุดยืนของพรรคก้าวไกลเองเนี่ยเราอาจจะไม่ได้บอกว่าเราเป็นเนื้อเดียวกับผู้ชุมนุมซะทีเดียวนะคะแต่เรายืนยันว่าในจุดยืนของเราเนี่ยสิ่งที่เราเรียกร้องเนี่ยเรามองเรื่องจุดยืนในการเรียกร้องที่คล้ายกันนั่นก็คือเราเรียกร้องความเป็นประชาธิปไตยเรียกร้องการไม่ละเมิดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิเสรีภาพอยู่ตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คล้ายกันมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะบอกว่าเราเป็นเนื้อเดียวกันหรือไม่อันนั้นก็อาจจะมองหยาบไปแต่ว่าเรามีจุดยืนและแนวคิด
ครับ ครับ ครับ
ที่คล้ายกันดีกว่าค่ะเพราะฉะนั้นการที่ออกมาปกป้องน้องๆแน่นอนก็คือเอาเราออกมาปกป้องความแนวความคิดของเราด้วยปกป้องจุดยืนของเราด้วยวันนั้นก็คือการออกมายืนหยัดแล้วก็ต่อสู้เคียงข้างของพี่น้องประชาชนมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติค่ะ
ครับ ครับ อืม อยากให้พี่บรรจาช่วยฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านหน่อยครับเกี่ยวกับภารกิจของพรรคก้าวไกลหลังจากนี้ทั้งในส่วนของการติดตามกรณีการชุมนุมเองแล้วก็ทิศทางต่อไปทางการเมือง
จริงๆก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนด้วยแล้วก็ฝากสื่อมวลชนด้วยนะคะในเรื่องของการที่จะติดตามในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมาถึงหรือแม้แต่ ญัตติที่คุณไพบูลย์เพิ่งยื่นไปวันนี้นะคะว่าจะเป็นญัตติเกี่ยวกับเรื่องของการ
อืม
ตั้งญัตติขึ้นมาเพื่อที่จะขอให้กับทางสภาเนี่ยส่งเรื่องไปส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของการตีความเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องนี้ว่ามีส่วนมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์หรือไม่อะไรแบบนี้นะคะเราก็จะเป็นการทำผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็อยากฝากสื่อมวลชนเองแล้วก็พี่น้องประชาชนเองติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะกระบวนการแบบนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการที่แน่นอนมันเป็นมันมีแต่ถ่วงเวลาประวิงเวลาแล้วก็เตะถ่วงไม่ว่าจะเป็นกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญเองหรือแม้แต่การอภิปรายซักฟอก
ครับ
รัฐมนตรีต่างๆด้วยนะคะก็อันนี้ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะแล้วก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะช่วยติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
ครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อสักครู่ก็เป็นเสียงจากทางสสเบญจาแสงจันทร์นะครับคุณผู้ชมที่มาติดตามวันนี้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของการชุมนุมของกลุ่มราษฎรในวันนี้ซึ่งตอนนี้ภารกิจต่างๆก็ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ด้านหลังของผมเนี่ยก็มีประชาชนก็เดินทางกลับกันไปเกือบจะหมดแล้วนะครับหลักๆตอนนี้ที่อยู่บริเวณนี้ก็มีเพียงสื่อมวลชนเท่านั้นที่ยังเกาะติดเพื่อ ดำเนินการ ทำเกี่ยวกับข่าวในวันนี้นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้กรณีที่มีประชาชนอบอกว่าโดนแก๊สน้ำตาเข้าไปภายในบ้านนี่สักครู่หากมีความคืบหน้าหรือมีข้อเติมข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวยังไงผมจะนำมารายงานให้กับผู้ชมได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับช่วงนี้ขออนุญาตพักการรายงานไว้สักครู่ครับผู้ชมสวัสดีครับเนติชาวคงแก้ว The Reporters รายงาน